สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาถึงโลกทะเลที่มินิสร้างออกใหม่ จะสอนเพื่อนๆการสร้างส้มในเกม ถ้าเพื่อนๆคนใดชอบกินส้มนะ สามารถกินได้เยอะ เสริมวิตามินค่ะ ส้มที่อร่อยเราสร้างเสร็จแล้วค่ะ ดูแล้วไม่เร็วนะ งานการผจญภัยของอาณาจักรแห่งท้องทะเลเราขอจบแค่นี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบรายการของฉัน ขอติดตามด้วยนะคะ เราไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ